ฝากก็กลัวบูด
<laughs> มาถึงคุณบุรินทร์บ้างคุณบุรินทร์มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ครับผม ครับครับ
เป็นยังไงครับ
มันเจ็บเข่าแล้วเสียวแป๊บอะครับ
จากอาการจากสาเหตุอะไรทราบไหมครับ
คือ ผมคิดว่ามันด้วยน้ำหนักแต่ว่าน้ำหนักผมก็70กว่านะครับ
ก็ไม่เยอะนะฮะ
71 ไม่เยอะแต่ว่าสงสัยผมว่าเกี่ยวกับไอ้แบกของหนักด้วยเป็นคนช้อปปิ้งนะ
เป็นนักกีฬามาก่อนไหมครับ
<laughs> ขาช็อป อ๋อไม่ฮะ
ไม่เคยเล่นกีฬา
แต่ตอนหลังเริ่มออกกำลังกายแล้วครับเล่นเวทเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มออกกำลังกาย แล้วมันเจ็บยังไงเจ็บสองข้างพร้อมๆ
ไม่เจ็บเข่าข้างขวาด้านเดียวครับแล้วมันเจ็บแป๊บเวลาเดินอย่างผมไปทำงานขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ครับ
ลองคิดดูครับกระไดรถไฟฟ้าหลายขั้นเนี่ยเดินแล้วโหแบบเสียวเดินแล้วเสียวไปเสียวมา
อ๋อตอนเดินขึ้นเดินลงเนี่ยจะเสียวแต่ไปเสียวข้างเดียว
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เคยกระแทกเคยล้มเคย
เป็นด้านเดียว เคยกระแทกครับเคยออกกำลังกายแล้วไปโดนกระแทก
แล้วไปหาคุณหมอเอ็กซเรย์ดูไหมฮะ
อ๋อยังไม่เคยครับ
แสดงไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกร้าวหรือว่า
อ๋อแต่ผมเคยอย่างนี้ครับคือที่บ้านไปตรวจมา คือต้องคุณพ่อคุณแม่และผมอะอย่างคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นกระดูกเสื่อมส่วนผมนี่เป็นกระดูกเริ่มบางแล้ว
กระดูกเริ่มบาง
ใช่แบบเวลาเขาวัดมวลกระดูกอะครับที่วัดแบบคร่าวๆอะ
อ๋อ
แต่คิดว่าอาจจะตรงนี้แบบไม่ทราบว่ามันมีผลด้วยเปล่าคือมันไร้ปัจจัยด้วย
นั่นสิครับอาจารย์ครับเกี่ยวกันไหมฮะมวลกระดูก
เป็นที่ข้อใช่ไหมฮะ
ใช่เจ็บเข่าข้างในคือมันเสียวข้างในอะครับเดินแล้วมันก็เสียวเจ็บ ก็ไม่ทราบว่ามันแต่ว่าด้วยผมเคยตรวจมันเขาบอกเป็นกระดูกบางแต่คุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นกระดูกเสื่อม
อืม อันนั้นตรวจมวลกระดูกนั้นมันเป็นกระดูก
มวลกระดูกครับ
ทั้งร่างกายอะนะฮะเขา
มันจะทั้งร่างกาย
ครับผม
จะตรวจที่ไขสันหลังที่ขาที่แขนที่ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันเป็นความหนาแน่นของ
แล้วเขาสรุปว่ากระดูกบาง
ของผมกระดูกบาง
ฮะ ที่ข้อนี้มันจะเป็นกระดูกอ่อน
ครับ
อ๋อครับ
นะฮะเป็นหมอนรองกระดูกมากกว่าแต่ทีนี้ถ้าเสียวแป๊บเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นที่
แต่ว่ามันครับ
คือถ้าอยู่เฉยๆไม่เสียว
หมอนรองกระดูก
ใช่ครับไม่เสียวครับ
ถ้าเดินจะเสียวใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะเจ็บอยู่นิ่งๆบางครั้งก็เจ็บครับแต่
ฮะ
บวมไหมครับ
มันจะเป็นไม่บวมครับ
ไม่บวม
แต่โชคดีผมเป็นเมื่อ2
มัน
ปีก่อนมันเพิ่งเริ่มอาการเริ่มแบบมันเริ่มเป็นมากๆเจ็บเจ็บเจ็บจนกระทั่งแบบที่บอกเสียวแป๊บเนี่ยมันเริ่มแย่ละเหมือนแบบเวลาเราดงขึ้นลงเนี่ยมันจะเริ่ม เหมือนจะเริ่มขากระเพกแล้ว
มือไม่มีแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่มีอะไรครับคือเดินแล้วเจ็บแล้วเสียวมันทำให้แบบเหมือนเราจะ เดินไม่ไหวอ่ะมันจะเจ็บ
ใช่ฮะคือไม่มีแรงที่จะเกร็ง
ใช่ไหม นะ ครับ
ข้อ
เคยหกล้มใช่ไหมฮะ
เคยไปชน
แต่ไม่เคยไปเช็ค
ไม่เคยเช็คครับผม
คือเราคือ
ควรจะเช็คสักครั้งหนึ่งอาจารย์
ครับ
น่าจะเช็คสักครั้งคือเราไม่รู้ว่าเพราะบริเวณนี้ก็จะมีเอ็นยึดกระดูกนะฮะ
อ๋อครับ
ถ้าเอ็นมันฉีก เส้นประสาทที่ไปที่นั่นมันก็จะรับความรู้สึกนะเพราะว่าบอกว่าออกมาเสียวแป๊บเนี่ยมันเหมือนกับมีเส้นเอ็นฉีกขาด
อ๋อครับ
นะฮะ
อาจจะไม่เกี่ยวกับกระดูก ใช่ไหมฮะอาจารย์กำลังสันนิษฐานอย่างนั้น
แต่ผมว่าทายาแต่ว่าด้วยความว่าผมว่าไม่กล้ากินยาเพราะว่า มันมีสเตียรอยด์ใช่ไหมครับยาผมก็กลัวครับ ก็เลยจะ
คือยาทา
ส่วนใหญ่จะ
ยาที่รับประทานเนี่ยไม่ทาน
ถ้าเป็นพวกยาเม็ดอะไรเนี่ยผมไม่ทานแต่
แต่ทาเอา
เรียนทาครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีขึ้นครับจนกระทั่งมากิน BIM เนี่ยครับ แต่โชคดีว่า
อืม
BIM นี่ก่อนที่ผมมาเจอรายการ BIM นี่โชคดีมากตรงว่าบังเอิญวันนั้นผมนอนดูโทรทัศน์แล้วก็ไปเปิดทรูวิชั่นนะครับ
ครับ
ก็โชคดีว่าได้รายการ BIM เนี่ยครับ
อ่าฮะ
ทำให้ผมเอ๊ะเห็นเพราะผม search ข้อมูลมามันก็ไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวกับรักษาด้านนี้เลย
ไม่แสดงว่าคุณบุรินทร์เนี่ยเจ็บแบบทรมานมาก
ใช่ทรมานจนแบบบางครั้งเจ็บแล้วผมเลยเข้าใจเลยคนเจ็บเข่าเป็นไงมันเหมือนน้ำตาเล็ดเลยคือเรารู้นะแต่เริ่มอาการตอนนั้นมันเริ่มจะแย่แล้วคือว่าเหมือนเราจะ
เออ
เดินแล้วมันลำบากขึ้นนะครับ
คือเพราะไปทำงานก็ต้องเดินไปขึ้นลงบันไดก็ต้องใช้เป็นประจำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เกิดความทรมาน
ครับ
ยาที่จะให้กินก็ไม่กิน
ครับผม
เอาทาอย่างเดียว
ใช่ครับ
มีเอา support ช่วยไหมฮะมีผ้า
อ๋อไม่เลยครับผมก็ไม่ทำ
ไม่ทำด้วย
ครับ
แล้วก็มาเจอในรายการ
จะเจอรายการกับโชคดีมากเลยครับ
มีไปหาหมอมาก่อนไหมครับ
อ๋อไม่ครับกำลังจะหาหมอแต่ผมกำลังชั่งใจอยู่ไงว่าเอ๊ะจะหาอะไร ที่มันดีกว่าหมอมีไหมเพราะว่า
โอ้โห
<laughs> คือความหมายหมายว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหมอจะโกรธเราเอา
คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะครับหมายว่าคือมีอะไรที่แบบไม่ต้องถึงขั้นหมอแบบพอจะรักษาได้ก่อนไหม
อืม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 
แต่พอดีผมก็เลยมา search ข้อมูลหาจนก็ ไม่เจอจนกระทั่งมาดูรายการเนี่ยครับของทรูวิชั่นที่จัดไอ้ BIM100เนี่ยครับ
เอ๊ะทำไมแล้วทำไมคุณเชื่อเลยอ่ะ
เจอคุณ คือเนี่ยผมศรัทธาตรงที่ว่าเคยเห็นคุณต้นเนี่ยเป็น
โอ
พิธีกรเนี่ย้ พิธีกรดาราที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เจออาจารย์หมอสองท่านเนี่ยที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิผมไม่เชื่อใจเลยครับ
ครับ ไม่ใช่ ผมเป็นพวก18มงกุฎไม่รู้เหรอฮะ
จริงๆก็น่าเชื่อถือทั้งคู่อะครับก็อีกคนก็เป็นด้านชื่อเสียงดาราอีกคนก็สองด้านนี้ก็เป็นผู้ทรงอาวุธ
ก็คือ อยากจะรักษาเป็นขั้นเป็นตอนก็คือจากอาหารเสริมก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ค่อยไปพบแพทย์
ใช่ใช่ความหมายอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อในความหมายนี้อ่ะฮะเสร็จแล้วก็ลอง
ครับ
search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับก็พอดีผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันจะสั่งซื้อยังไงผมก็ไป ทางอินเทอร์เน็ตพอดีบ้านผมอยู่ฝั่งธนก็ไปเจอ
ครับ
search ว่ามันมีจริงๆมีอยู่ที่
มีตัวแทนอ่าฮะ
ฝั่งธนมีตัวแทนครับก็คุณราเชนกับคุณแม่กอบพรนะครับ
ครับ
แกก็ผมก็สั่งมา
แล้วเริ่มทานสีอะไรครับ
สั่งมากิน ผมทาสีชมพูครับอาร์เทนอกครับเพราะว่าเราเจ็บเข่าได้เลยพอดีมันดีตรงที่ว่าไอ้
สีชมพู
BIM เนี่ยเขาสร้างมาเกี่ยวกับเรื่องเข่าโดยเฉพาะเลยผมเลยมันตรงโฟกัสอย่างที่เราต้องการพอดีเลย
เดี๋ยวยาคุณไม่ยอมกิน
ใช่ครับ
แต่อาหารเสริมคุณเอา
ใช่เพราะไม่ที่บอกว่าอาหารเสริมทำไมกล้าเอาเพราะว่าผมมองว่าเพื่อดูส่วนผสมมามันเป็นมังคุด
อืม
เนี่ยทำให้ผมศรัทธาเพราะว่ามีช่วงหนึ่งผมเคยอ่านฟังข่าวอะครับเขาบอกว่า
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ไทยเราสามารถวิจัยมังคุดนี้ได้แล้ว
เนี่ยฮะคนนี้แหละฮะคนนี้แหละฮะ
ใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครครับแล้วครับ
ถ้ามีอะไรเคลียร์กับคนนี้เลยนะฮะ
อ๋อครับ ก็ผมยังไม่รู้ครับแต่ผมดีใจในใจว่าคนไทยเราสามารถทำไอ้เรื่องมังคุดเนี่ย
อืมอืม
ได้ละ ดีใจมากเลย
ครับ
จนกระทั่งว่ามารู้ตรงBIMเนี่ยผมเลย เชื่อถือแล้วก็ศรัทธามากเลยก็ สั่งซื้อทันทีเลย
เริ่มทานสีชมพู
ใช่เต็มทีทูครับ
กี่เม็ด
2 เม็ดเช้าเอ้ยขอโทษครับมื้อละ2 เม็ดครับเช้า
มื้อละ2 เม็ด
เช้าก่อนนอนก่อนเช้าตอนเช้าครับ
เช้ากับก่อนนอน
ก่อนนอนครับ
แล้วสัก อะไรฮะอาจารย์ส่งซิก
กำลังจะทายว่ากี่วัน
อ๋อ
<laughs>
ก็ประมาณ2 อาทิตย์อะครับ
อ๋อสอง
ค่อยๆดีขึ้นแต่จริงๆอาทิตย์แรกก็เริ่มดีแล้วผมก็ตกใจเลยเฮ้ยทำไมดี ดีแบบหน้ามหัศจรรย์เนี่ย
คือดียังไงครับอาการมัน
คืออาการมันจะไม่เสียวแป๊บแล้วคราวนี้เดินแบบหายเลย หายไม่ปิดทิ้งเลยคือค่อยๆดีขึ้น
ถ้าอย่างนั้นผมต้องถามอาจารย์ย้อนที่อาจารย์รำไพว่าอาการของคุณบุรินทร์น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังเดาไม่ออก
ใช่ครับผมก็ยังเดาไม่ออกแต่ผมว่าด้วยน้ำหนักมันก็มีส่วนอักเสบด้วยแล้วผม
ค่ะ ค่ะ มันคือค่ะ
ยกของด้วยคือผมถือแบกของแบบผมนักช็อปอะ
ค่ะ คือกำลังมองว่าอาจารย์พิเชษบอกลดอักเสบแต่ว่าของคุณบุรินทร์ไม่เคย
นะ
บวม
ไม่เคยบวมครับผม
ไม่เคยแดงมีแต่ปวด
แต่เคยมีอาการผมเคยไปออกกำลังกายแล้วไปกระแทกไม่รู้ว่าตรงนั้นด้วยเปล่าหรืออะไรมันหลายปัจจัยอะครับผมก็ไม่
เสียว ค่ะ
อืม
แน่
ค่ะ
แล้วด้วย
อืม
เพราะว่าถ้ามันมีการอักเสบเนี่ยมันจะต้องมีบวมแดงเนาะ
ที่บอกว่าไปตรวจมวลกระดูกด้วย
ครับครับ
อ๋อครับ
มันถึงจะเป็นการอักเสบแต่อันนี้มันปวดเฉยๆปวดแล้ว
ใช่
ฤทธิ์เหมือนจะเป็นอักเสบ
ก็เสียวแป๊บค่ะมันเหมือนกับผ่านเส้นประสาทอะถ้าบอกว่าเสียว
อ่า
ครับ
แป๊บเนี่ยนะฮะ
ครับแต่ว่าก็
เนี่ย เพราะ
ทานสักหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์ก็ดีจริง
อาการแป๊บหายไป
ดีขึ้นเลยครับใช่แล้วผมก็ทานไปถึง2 ขวดเลยครับ ทานพอดีขึ้นผมก็แนะนำแม่คุณแม่ครับพอดีแม่ผมก็ตอนช่วงนั้นก็เป็นในนี่เลยเขาเรียกอะไรนะกระดูกทับเส้นหรืออะไรทำนองนี้ครับคือเริ่ม
ครับ หมอนรองกระดูก
ครับชาครับ
อ๋อ
พอดีแกไปฝังเข็มก็ไม่หาย
ครับ
คือดีขึ้นแต่ก็ไม่ถึงว่าหาย100%ยังชาพอมากินBIMของผมนี่ก็ดีขึ้นเลยครับ ก็ดีขึ้นไป
คุณแม่ก็ทาน
ใช่ทานครับ
กี่วันถึงดีขึ้นฮะ
ก็ของแกนี่จะนานกว่าผมหน่อยเพราะว่าแกเป็นนานแล้วไง
อ๋อเป็นมานานแล้วก็คือแขนขาจะชา
เก็บรู้ใช่ครับ ใช่ขาชาครับ
เพราะเกิดจากการที่กระดูกไปกดทับเส้นประสาท
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
แกไปฝังเข็มมาคือบ้านผมจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยจนผมมาเริ่ม
งั้นต้องเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์แหละครับว่าในกรณีของกระดูกทับเส้นประสาท BIM ไปช่วยอะไร หรือมันเป็นเหตุบังเอิญ
อาจารย์นำไพดีกว่า อาจารย์นำไพผู้เชี่ยวชาญคือจอมกระดูก
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คือกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยนะคะถ้าไปทับเราไปกดเส้นประสาทเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการชาหรืออาการปวดไปตามนั้น
ครับผม
เหมือนสายยางโดนบีบเอาไว้อ่ะน้ำมันจะไม่ไหลไป
นะฮะ ใช่ ค่ะ ทีนี้ ถ้าถามว่าBIMไปทำอะไร มันก็อาจจะมีตรงที่ว่า คืออาการชาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจาก เลือดไปเลี้ยง
อืม
ไม่ดีนะฮะมันไม่ถึงปลายประสาทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงปลายประสาท อืมอืมอืม
BIM นี่มันทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเลือดก็ไปเลี้ยงดีขึ้น
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือการกดที่ระบบประสาทเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เส้นประสาทเกิดการอักเสบขึ้นมา
ก็
อ๋อ
นะฮะแต่เส้นประสาทอักเสบเนี่ยเราจะไม่เห็นบวมแบบกล้ามเนื้อหรือข้อ
ครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไปลดการอักเสบอันนี้ก็ได้
ครับ
อืม
นะฮะ
หรืออาจจะเป็นแค่น้อยๆอยู่
อย่าง ค่ะหรือข้อเข่าเนี่ยที่สงสัยว่ามันผ่านประสาทเนี่ยนะฮะ
ของคุณแม่ ครับ
มันอาจจะเส้นประสาทอักเสบก็ได้นะฮะแล้วมันไปลดการอักเสบได้นี่
ใช่ใช่ครับ แต่ผมยอมรับว่าบางครั้งต้องขอบอกเพื่อนๆหรือว่าที่ผู้ชมทางบ้านหรือที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยครับว่าเวลาพฤติกรรมเราอะต้องดูแลด้วยอย่างการนั่งเนี่ย
BIM ค่ะ
อืม
ผมว่ามีส่วนเวลาผมนั่งทำงานเนี่ยไม่ค่อยพิง คือจะนั่งแบบบางครั้งเนี่ย <laughs> กดมันก็ไม่รู้ว่าบางครั้งมันเกี่ยวกับพวกประสาทอะไรเกี่ยวถึงลงเข่าด้วยเปล่าเพราะบางครั้งวางขาก็อาจจะวางไม่ สมดุลกันอะไรอย่างเงี้ย
การนั่งนี่ถ้านั่งไม่ถูกต้องนี่มันจะทำให้ปวดทั้งตัวได้ทั้งตัวไม่ว่า
ครับผม
ครับ
ขาไม่ว่าช่วงไหล่ช่วงแขนหรือช่วงหลังส่วนบนหรือส่วนล่างหรือแม้กระทั่งต้นคอเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้านั่งไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นการนั่งเขาถึงบอกว่ามันต้องมีที่พิงหลังไง
อืม อ่าแล้วก็
ใช่
ต้องมีที่พิงหลังนะฮะ
ต้อง สลับเปลี่ยนอิริยาบถเป็นช่วงๆไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอ
นะครับ
สองขวดเสร็จผมก็สั่งขวดที่สามขวดที่สี่ไทโรนี่ผมก็ลดปริมาณลงแล้วค่อยๆ
อืม
คือเหลือลดไปเรื่อยๆ
อย่างกรณีนี้ต้องทานสีชมพูต่อเนื่องไหมครับอาจารย์พิเชษครับ
จะ มื้อสอง
ครับ ลดเมื่ออาการดีขึ้นก็ลดนะครับ
ใช่ครับผมขวดที่สามขวดสี่ผมเริ่มลดแล้วครับ
ถูกต้อง
แต่พอขวดที่สามนี่ผมอาจจะเหลือวันแรกก็จากเดิมเราสองมื้อก็เหลือสอง เหลือมื้อเดียวแต่มื้อละ2 เม็ดแต่พอขวดที่สี่ผมก็เหลือมื้อละเม็ด
ครับ
แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นพอดีมื้อที่สี่ไอ้ขวดที่สี่เนี่ยผมเหลือประมาณเกือบ5-6 เม็ดมั้งครับผมก็หยุดไปไม่น่าเชื่อครับผม มันมีเกิดเหตุการณ์แปลกดีอะคือว่าผมไม่ออกกำลังกายใช่ไหมแล้วแบบไปบิดเอวอะแล้วมันอักเสบอะ
ครับ
ไปเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์เขาบอกว่า เกิดอาจจะเป็นเล็บเขาเรียกอะไร
กล้ามเนื้อ
ไส้ติ่งอักเสบไส้ติ่งอาจจะต้องผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบเพราะว่ามันไปบวมอักเสบตรงนั้นนะ ตอนนั้นผมก็เครียดมาเอ๊ะจะผ่าหรือเปล่าผมก็ไปให้กลัวมีดหมอเนี่ย ผมก็เอ๊ะเอาทำไงดีผมก็
เอ่อ
มานั่งนึกพอดีเจอ BIM มีอยู่4-5 เม็ดไปกินไม่น่าเชื่อครับหาย <laughs> คือถ้า
<laughs> อาจารย์อธิบายได้ไหม
เอาเรื่องนี้
อัน
ครับ
นี้สีชมพู
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันก็เจอมาแล้วอ่ะผมก็เจอ
อาการอักเสบอาการปวดอาการ
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยสันนิษฐานว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ
ใช่ครับผม
ก็เลยไปเอา BIM มารับประทานที่เหลืออยู่4-5 เม็ดนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ทานเข้าไปกี่เม็ดฮะ
ก็ผมพอดีผมเห็นมัน4-5 เม็ดผมก็ประหยัดเนี่ยต้องกินทีละเม็ดก่อน
กินทีละเม็ดทีละเม็ดสี่มื้อ
ใช่ 4-5 มื้อหายเลยครับก็ดีขึ้นผมก็งงเหมือนกัน
ครับ
แต่บางครั้งมันหายโดยบางครั้งเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเอ๊ะมันหายบทจะหายก็หายเลย
ก็
อืม
ครับจากนี้ไป นอกจากทานลดลง
ครับผม
ถ้าเราอยากจะมีชีวิตสดใสไปถึง100 ปี
ใช่
ครับ
ผมว่าเปลี่ยนมาใช้ตัวสีเขียวบ้าง
อ๋อใช่ตอนนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวการ์ซีเนียครับกำลังเนี่ย
โอเคก็ อย่างนี้ครับ
เริ่มทานแล้วครับผมเพราะพอดีเริ่มผมมีภูมิแพ้ด้วยครับ
ตอนเช้าก็สีเขียว
ใช่ฮะ
สีเขียวมันทำให้เรามีภูมิต้านทานนะ
ครับผม
เชื้อราแบคทีเรียไวรัสแล้วก็ร่างกายแข็งแรงไม่แพ้อากาศนะครับ
ครับผม
แล้วสีชมพูก็ยังคงใช้อยู่
ครับผม
นะครับใช้เฉพาะตอนกลางคืน
ครับผม
เพื่อจะได้แก้ไขอาการที่เรามันผิดปกติอยู่
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือทำให้โลกของเราเวลานอนมันเป็นสีชมพู
อืมครับผม
<laughs> เอาล่ะครับขอบคุณคุณบุรินทร์ขอบคุณคุณนี้มากคร
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ